สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับรอบปกตินั้นหยุดนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเมื่อวานนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆก็ถือว่าปังๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับผมเนาะสำหรับรอบ VIP นะครับ เมื่อวานนะครับผมให้วิ่ง3รูด9ไปนะครับพี่ๆผลที่ออก 92992 นะครับพี่ๆของเรานะครับนี่เลยนะครับใครวิ่งรูดที่9นะครับเข้าไปที่ 92 นะครับเนาะตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเพราะเขาออกตัวเดียวกันเนาะ นะครับถ้าเกิดใครเสี่ยงโชคเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเด้งๆนะครับ3ตัวเสียดายนะครับเนาะอันนี้ 929 อันนี้ 392 นะครับ 3 ไม่มา ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง7นะครับรูด3ไปผลที่ออก 137 นะครับพี่ๆ82 เนาะมาทั้ง 2 ตัวเด่นเลยนะครับพี่ๆ73 นะครับพี่ๆเนาะนี่เลยนะครับ 37 นะครับตรงๆเสียดายที่ไม่ได้เน้นนะครับแล้วก็ 3 ตัวเนี่ยเสียดายนะครับพี่3ตัวเนี่ยเสียดายถ้าเกิดเป็นแบบว่าถ้าเกิดผมให้ 731 นะเน้น 31 หน่อยก็อาจจะมีลุ้นนะครับ3ตัว ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะมาในตัวเจาะ2ตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับสำหรับแนวทางนิเคอินะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP ก็เดี๋ยวเราไปอย่างเร่งรีบนะครับพี่ๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับถ้าเกิดบางรอบเนาะผมลงแนวทางช้านะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ลาวสตาร์ผมก็ไม่ได้ลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับก็เข้าไป ทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ของเรานะครับพี่ๆในรอบเช้า นะครับผมให้วิ่ง นะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลข8นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลข4นะครับผม82นะครับ82 83 89นะครับผม42นะครับ43 49นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่842นะครับ อันนี้ในนิเคอิรอบเช้านะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายผมให้วิ่งไปที่นะครับ วิ่งไปที่เลข 6 นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับ วิ่ง 6 รูด 2 นะครับผม 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมีในที่ 63 ตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะนะครับ ไม่ใช่ 3 ตัว ตัวเจาะเนาะ 67 68 นะครับผม 21 23 27 นะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 627 นะครับผม นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ สำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับ ชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่วงนี้นะครับพี่ๆ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับพี่ๆ เนาะ ฝนตกเกือบทุกภาคเลยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครเดินทางก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้องแอดนะครับ ก็เหมือนจะไม่สบายนะครับ ก็อัดยาเข้าไปหลายเม็ดเลย แล้วก็ง่วงนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้ง่วงนะครับ แนวทางลาวเช้าผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับ ต้องแจ้งมาตรงนี้ก่อน เมื่อคืนนี้ผมเหมือนมันจะไม่สบายนะครับ ก็เลยกินยาเข้าไปก็เลยง่วงเร็วนะครับ ลาวเช้าไม่ได้ลงนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ สมาชิกด้วยนะครับเนาะ ก็อยากลงทุกๆ แนวทางนะครับ ให้พี่ๆ ได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าบางครั้งบางเวลาเราก็ไม่สะดวกไม่ว่างนะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ฮานอยนะครับเนาะ ฮานอยกับลาวสตาร์เนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ นะครับ เดี๋ยวผมลงให้นะครับพี่ๆ เพราะว่าวันนี้ก็มาทำ OT นะครับ วันนี้มาทำ OT นะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามนะครับ ลงให้ทุกๆ แนวทางนะครับผม ในช่องทาง YouTube แล้วก็ในกลุ่มด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆ สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ